แต่ผมในเนื่องโอกาสในมหามงคลด้วย ถือโอกาสตรงนี้รวมใจทุกส่วนราชการบูรณาการทำเพื่อในหลวง แล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนก็คือเริ่มนับหนึ่งใหม่ ถ้าตรงนี้ถ้าแบ่งชัดเจนนะครับท่านก็กรมปศุสัตว์รับไปเลย เพราะที่ผ่านมาตรงนี้การใช้ประโยชน์จริงๆ ก็คือกรมปศุสัตว์ วันอะไรนะครับ อนุรักษ์ควายไทยก็มาจัดที่นี่ โต๊ะจีนควายอะไรก็มาจัดที่นี่หมด ใครมาดูงานก็มาจัดที่นี่หมด เอาของเราไปโน่นนี่นั่นเยอะก็ดี แต่ผมว่ามันขาดการต่อเนื่อง ปีหนึ่งก็ครับพ่อปีหนึ่งมาพ่ออย่างเตือน เวลาจะอย่างก็ยกเว้นท่านปศุสัตว์อำเภอนะครับปศุสัตว์อำเภอนี่ดูแลตลอด แต่ว่าทีมงานมันอาจจะหลายที่ แต่เราอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์ควายไทย ทุกวันนี้เวลาเรานึกถึงศูนย์อนุรักษ์ควายไทยนึกถึงที่ไหน สุพรรณบุรี เราก็อยากจะให้ ปัจจุบันเนี่ยเขานึกถึงควายก็นึกถึงท่านประพัฒน์ ศูนย์อนุรักษ์นะครับไม่ใช่นึกถึงควาย ถ้ามาที่ภาคเหนือหรือตรงนี้ถ้าเราทำเป็นศูนย์อนุรักษ์ควายไทยได้
ให้คิดถึง
ให้ท่านคิดถึงธรรมนัส อย่างนี้ครับผมต้องการให้ไปสู่จุดหมายตรงนั้น วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาหมดเลยนะครับ ผมอยากให้เป็นวันดีๆของพวกเราได้ยินท่านที่ปรึกษาที่ท่านว่าการได้มอบหมายมาแล้ว ชื่นใจนะครับสำหรับคนแม่ใจที่เราจะทำจุดตรงนี้ แต่สำคัญคือความต่อเนื่องและยั่งยืนมากกว่าที่ผมจะขอทางกรมปศุสัตว์มาหนุนเสริม แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ผมว่าต่อไปทำตรงนี้จะเป็นที่ดูงานของกระทรวงเกษตรนะครับ ก็ฝากท่านที่ปรึกษาครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านปศุสัตว์อำเภอเดี๋ยวท่านไป ที่ไหน เดี๋ยวท่านก็ไปจินตนาการตาม ท่านนายอำเภอว่าเนี่ยนะคือคำว่าจินตนาการเนี่ยหมายความว่า เราต้องคิดภาพให้มันใหญ่ นะคะอย่างเช่นปกติเราก็ อันนี้เขาเลี้ยงควายอยู่แล้วควายมีน้ำเรามาทำแปลงหญ้าไม่พอ ท่านอาจจะต้อง ไปดูพื้นที่ตรงไหนที่เขาดูแลเรื่องควายแล้วมันดูได้ มันจะเป็นศูนย์ต่อไปก็ อาจจะมีควายราคาแพงเข้ามามีลูกควายขายมีนั่นนี่โน่น ก็ให้งานเกี่ยวกับเรื่องควายให้มาอยู่ที่นี่เนาะท่านนายอำเภอไอ้ท่าน ปศุสัตว์อำเภอท่านคิดให้มันใหญ่อะที่ใช้คำว่าจินตนาการคือคิดให้มันใหญ่ นะคะ ทำได้เท่าไหร่เนี่ยค่อยว่ากัน ทำให้มันใหญ่เนาะ นะคะทีนี้เดี๋ยวทางพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสำคัญ คือที่นายอำเภอบอกเนี่ยนะทุกคนก็มีงานที่ต้องทำอยู่แล้วเนอะไหมตรงนี้มันเป็นพื้นที่เฉพาะนะคะจะให้ทุกคนมาทุ่มเทอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ถูกไหมตอนนี้เรามาคิดด้วยกัน ว่าทำเสร็จพวกเราเอาพวกเราดูนะคะแต่ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาปศุสัตว์อำเภอต้องมาจูงควายไม่มีใครไม่ว่างก็จูงควายไปให้คนมาดูคนมาดูงานแล้วเราไปจูงควายชาวบ้านบอกฉันไม่มาอะไรเงี้ยไม่ไหวเหมือนกัน นะคะคือทุกอย่างเนี่ยมาคิดให้ทำให้ พวกเราก็ต้องอยู่ดูแลนะคะแล้วก็ต้องแสวงหารายได้จากสิ่งที่ทำต้องคืนกำไรกลับมานะคะ คืนกำไรกลับมาก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ดูแล้วเนี่ยมองไปทางไหนมันก็ดูเจอแต่ความแห้งแล้งเนาะมันยังคิดภาพไม่ออก แต่ว่าความจะมีชีวิตชีวาได้มันต้องมีคนมาเดินนะคะ คนมาเดินพวกเราก็ต้องมาเดินทีนี้ท่าน อยากให้ท่านวางเรื่องไม้ยืนต้นให้หน่อย นะคะ ท่านมาวางไม้ยืนต้นเลย คือนี่มันดูเหมือนทะเลทรายอะนะคะแต่ถ้าต้นไม้มันขึ้นเนี่ยมันก็ อยากมาเนาะ ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยวางไว้เลยว่าเป็นไม้อะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ปักหลักไว้เลยแล้วก็ขุดหลุม มอบในอำเภอได้ไหมเอาเครื่องมาขุดเลย เดี๋ยวนี้แบ็คโฮอะไรก็เครื่องขุดให้ในอำเภอรับผิดชอบ
เขตห้ามล่าเขามีเครื่องเจาะอยู่
อ้าวเขามีเครื่องเจาะหาคนมาเจาะ เครื่องเจาะมีเยอะ ตัวละ1,000 กว่าบาทเองเดี๋ยวซื้อให้แล้ว2-3 ตัว
ขอบคุณครับตบมือ
เจาะเอง ซื้อลาซาด้าได้เครื่องเจาะ
แต่ในโซนอื่นๆก็มี
แต่คนเจาะเนี่ยเหนื่อย ถ้าในอำเภอไปดูวิธีการขุดนะ ขุดดิน แล้วก็ พอดอเนี่ย มาปรุงดินใส่ในหลุม วางก่อนว่าจะปลูกตรงไหนวางให้หมดเลยขุดน่าจะสัก 4-5 พันหลุมในนี้ดูแล้ว มากกว่านั้นมากกว่า ก็ทยอยขุดไปเลย นะคะขุดไปแล้วก็เดี๋ยวพอดอก็จัดการเรื่องเอาปุ๋ยมาใส่เอาปุ๋ยมาให้ชาวบ้านใส่ นายอำเภอใส่
ครับ
นะคะ
เป็นจิตอาสาครับ
เดี๋ยวต้นไม้ก็เดี๋ยวไปหามา แล้วก็มาช่วยกันปลูกตอนฝนมา แล้วก็อาจจะต้องวางระบบน้ำช่วยนะคะมัน ฤดูฝนมันสั้นนะคะอาจจะไม่รอด ก็คงต้องเอาน้ำช่วยเนาะท่านนายอำเภอ ขอเรามาเยอะเราขอท่านนายอำเภอบ้างเราขอไม้ยืนต้น ไม่ใช่ขอต้นไม้นะหมายถึงว่าขอให้นายอำเภอรับผิดชอบเรื่องการสร้างสีเขียวพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
นะโอเคมีตรงไหนไหมคะ เดี๋ยวจะให้รองปลัดกับผู้ตรวจเขาพูด
ครบถ้วนหรือยังท่านประธานควาย
ครบยังฮะ
ท่านประธาน คือคำมั่นท่านเปิ้นจะเอาเงินมาหลายแสนหลายล้านบ่ฮื้อคำมั่นเปิ้นสักน้อยก็ว่า เขาจะทำให้ได้หรือ ยากบ่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้พวกเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
มีครับมี
พวกเรานี่ไม่ใช่ข้าราชการนะ ข้าราชการก็เวลาเยอะไม่ค่อยมีอะไรทำ <laughs> ปกติแล้ว ไม่ได้พูดถึงคนทำงานนะ
แต่ ครับแต่ทางกลุ่มนี่ทำยอมทำตามครับถ้าหากทางการบอกมานะครับจะทำตาม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ที่ มีโครงการเข้ามา
ดีอ่ะแล้วก็เราก็ จริงๆอ่ะมันเป็นความร่วมมือท่านอำเภอเนาะ คือเรายังไม่ค่อยคิดไปถึงการก่อสร้างอาคารใหญ่ๆเนาะ
ครับ
อยากจะคิดเรื่องกิจกรรมที่มันอยู่ที่มันเป็นการเกษตรก่อนแต่ว่ามันร้อนเนาะต้นไม้ก็ยังไม่โตก็ฝาก พ่อหลวงอ่ะว่าเอาเรา เดือนนี้ก็มาช่วยกันทำเขาเรียกอะไรภาษาใต้เขาเรียกขนำเขาเรียกอะไรพัด เขียงกันกระท่อม ใช่ไหมผอเนก
ครับกระท่อมปลายนา
กระท่อมปลายนา
ครับ
ท่านก็ตั้งไว้หน่อยสิเดือนหนึ่งก็มาช่วยกันทำสักหลังหนึ่งเดือนที่สองก็มีอีกหลังหนึ่งได้ไหม
ครับ
ให้มันมีที่พักร้อนหน่อย
แต่ตัวที่ อยู่ตรงนี้ก็กลุ่มทำเองครับ
เยี่ยมค่ะแต่ไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนี้
ครับ
นะคะท่านก็หาไม้หาอะไรต่ออะไรมาช่วยกันทำหน่อยได้ไหมมันจะได้ดูแบบคึกคักกันนะอำเภอ เพราะไม่งั้นเรามาตั้งหลายปีก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ต่างคนต่างรอพวกเราก็รอ เราก็รอราษฎรราษฎรก็รอพวกเรานะคะแต่ถ้าเห็นราษฎรเข้ามาโอ้ผอ.เขตห้ามล่าก็ไม่ได้แล้วต้องมาแล้ว นะมาก็มีที่นั่งคุยนั่งอะไรต่ออะไรให้มันมีชีวิตชีวาแล้วไฟฟ้าที่นี่เป็นไง
ก็ไฟฟ้าตอนนี้ยังไม่มีเขาก็อยากได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเฟส5ที่กรมชลประทานเนาะพี่ประโมทเนาะจะทำไฟรอบที่ระบบกระจายน้ำใช่ไหมครับก็อาจจะถ้ามันลากสายไฟผ่านแล้วต่อไปเราอาจจะขอขยายเขตเข้าตรงนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงที่ ท่านพิบัตินะครับรับนโยบายจากท่านว่าการต้องเอาไฟฟ้าเข้าพุทธอุทยานก็อาจจะอาศัยไอ้ ตอนนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ให้ผอเนก
ครับ
จะถามอะไรกันไหม <laughs> เห็นผอเนกมาดีใจ <laughs> ค่ะเพราะว่าถ้าเขตมาเนี่ยงานใหญ่ได้ อันนี้หยุดไว้ก่อนให้ท่านธนสาร เดี๋ยวลองพัดแล้วก็ผู้ตรวจเปิ้ลนะคะลองเก๋เชิญ
ผมไม่มีประเด็นเอาลองทักดูแต่ว่ารู้หมดเลย
เดี๋ยวนะแซวหน่อย ท่านธนสารไม่มีประเด็นแล้วในรถแกสั่งมาหมดแล้ว
ค่ะถามถาม ถามพี่น้องแล้วกันว่าตอนนี้ควายกินอะไรคะที่เป็นอาหารอยู่เลี้ยง ค่ะฟางฟางกับหญ้าแล้วหญ้านี้อยู่ในส่วนของป่าไคลไหมคะ ไม่กินใช่ไหมคะป่าไคลเนี่ยหรือริมริมไม่กิน ก็ฟางก็คือมาจากนาเลยใช่ไหมคะ ค่ะก็ไม่มีประเด็นอะไรเพียงแต่ว่าพื้นที่เร่งด่วนที่ว่า 70 ไร่ที่จะทำเฉลิมพระเกียรติก่อน ซึ่งปศุสัตว์เป็นเจ้าภาพนะคะค่ะก็ดูแล้วก็โอเคว่าเป็นพื้นที่ที่ปศุสัตว์จะ เป็นผู้ดูแลต่อเนื่องในอนาคตนะคะ แต่จากการที่ดูนะคะก็เป็นข้อเสนอไว้แล้วกันนะคะว่าในส่วนที่พวกเราจะทำวางแผนปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็คงจะต้องดูในลักษณะที่กลมกลืนกับสิ่งที่เป็นบริบทของตรงนี้ แล้วดูจากผังใช่ไหมคะดูจากผังมันก็จะมีวางไว้ว่ามีระบบบำบัดน้ำเสีย แล้วตรงนี้ต้องการให้เป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ควรที่จะนำน้ำที่เกิดจากการพักน้ำระบบน้ำเสียเนี่ยค่ะมาหมุนเวียนเพื่อที่มัน จะได้ช่วยลดต้นทุนลงได้นะคะ เพราะว่าเราควรที่จะใช้ทรัพยากรที่มันอยู่ในพื้นที่เพราะตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งในการที่เราทำแปลงนะคะ ในการที่เราทำแปลง ถ้าเราสาธิตโอเค เทคโนโลยีนวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็น แต่ถ้าเราต้องพึ่งพิงในสิ่งที่มันเป็นข้างนอกเยอะ แล้วชาวบ้านที่เขามาดูงานลงทุนเองไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาที่มันเทคโนโลยีที่มันสามารถจะไป apply ได้นะคะ เพราะไม่ใช่ว่าเราจะโชว์อย่างเดียว เราต้องการให้เขาไป apply ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ประเด็นอย่างนี้ค่ะว่าเราดีไซน์ไว้ว่ามีระบบบำบัดน้ำเสีย มีบ่อพักน้ำมีบ่อสุดท้าย แต่ยังไม่เห็นวิธีการที่จะนำน้ำจากระบบบำบัดมาใช้ ซึ่งในแปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์มันก็น่าจะใช้ได้อะไรประมาณนี้ เพราะตอนนี้เราดีไซน์ไว้ว่าเราใช้น้ำจากถัง ซึ่งยังไม่มีงบประมาณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะเร่งด่วนก็ต้องวางอะไรที่มันกลมกลืนแล้วก็ apply ได้ง่ายนะคะ ก็ขอฝากเป็นข้อเสนอแนะข้อสังเกตไว้นะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ
น้องปศุสัตว์อำเภอ เมื่อสักครู่ท่านรองพูดเนี่ยนะคือที่นี่เราเรียกว่าอารยเกษตรเนาะมันคือเกษตรสมัยใหม่ ถ้าจะมีคนมาดูงานเนี่ยเขาคงไม่มาเดินดูพวกเราเลี้ยงควายหรอก นะคะเขาไม่มาเดินดูว่าเขาคงจะมาดูงานว่าบริหารจัดการยังไงเหมือนที่ท่านรองพัฒน์บอกนะคะการบริหารจัดการมูลสัตว์การบริหารจัดการ คิดให้ยาวเลยว่าได้มูลโคมาเนี่ยจะเอามูลโคไปทำเป็นพลังงานอะไรยังไงนะคะให้มันเห็นครบวงจรเลยแล้วก็ต้องเลี้ยงควายแบบรักโลกด้วยนะก็คือไม่เกิดเรื่องของแก๊ส ทำยังไงก็ได้คืออันนี้คิดแค่คิดเฉยๆนะคะก็มีการหมุนเวียนของวัสดุแล้วก็คิดไปเลยว่า ออกมาเป็นมูลสัตว์เนี่ยมูลสัตว์จะเอาไปไหนจะไปคุยกับใครอะไรเงี้ยคือท่านใน บริษัทอำเภอเขียนเป็นระบบเนี่ย ฉันได้มูลแล้วจะไปไหนอย่างนี้อย่างนี้มาช่วยกันคิดกับพ่อแม่พี่น้องแล้วต่อไปตรงนี้อาจจะเป็นกลุ่มทำปุ๋ยขายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะแล้วก็เรื่องของแปลงหญ้าแปลงหญ้าก็ต้องเป็นแปลงหญ้าที่ไม่เหมือนทั่วไปนะ ที่อื่นเขาปลูกแปลงหญ้าแบบเนี้ย เราก็ต้องไปปลูกแปลงหญ้าเอาไปหยิบไอ้ที่ดีที่สุดของประเทศที่เขาทำแปลงหญ้า ไปเอาตัวอย่างแล้วทำแบบนั้นเลย ที่นี่มันต้องทันสมัย เรื่องของระบบน้ำก็ต้องทันสมัยนะ ที่นี่คงบอกโอ้ไม่ไหวเราไปยืนถือสายยางรดน้ำใช่ไหมพ่อหลวง มันต้องมีแบบกดปุ่มปั้ง สปริงเกอร์ขึ้น นะคะ คิดให้มันใหญ่ไว้ก่อน ทำไม่ได้สุดท้ายอาจจะใช้บัวรดก็ได้ แต่ว่าคิดให้มันใหญ่นะคิดให้ใหญ่คิดให้ใหญ่ไว้วันหนึ่งเวลามีใครมาเนี่ยเขาว่าอ้าวทำไมเอาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปผลักดันที่ท่านอธิบดีให้นะคะ
อย่างเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูตาท่านปศุสัตว์ท่านเหนื่อยมาก เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาส่วนกลางมาทำให้ดีกว่านะท่านเป็นเจ้าภาพรับแขกก็พอนะดูตาไม่ไหวแล้วนะจะไปเซ็นพี่แอนไงก็ไม่กล้าไปเซ็นเพราะว่าต้องระดับกรมนะเดี๋ยวจะประสานอธิบดีเอาส่วนกลาง
อันนี้เขารับโจทย์ไปแล้วเดี๋ยวเขาคุย
ครับนะถ้าท่านประสานดีกว่านะครับนะครับ
เอาขอบคุณยกมือไหว้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วเรื่องตรงนี้เดี๋ยวให้อธิบดีลงมาดูเป็นทั้งระบบดีกว่าโดยที่ห่วงที่สุดก็คือเรื่องน้ำเสียเพราะเราเป็นต้นน้ำนะครับ ไอ้เรื่องที่สองที่ผมห่วงก็คือเรื่องไอ้แปลงนั้นนะ ผมไปดูศูนย์เรียนรู้ทุกที่ไม่ประสบผลสำเร็จครับผมอยากให้มีแนวคิดคนมีเจ้าภาพ แบ่งแปลงให้เกษตรกรทำดีกว่า3 ไร่ 5 ไร่ปลูกฟ้าทะลายโจรปลูกอะไรไปรับผิดชอบเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวดีกว่าครับแต่ถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้7แต่ถ้า300 กว่าไร่ใช่ไหมผมว่ายังไงก็เฟลครับไงไม่มีใครมาดูแลเดี๋ยวนายอำเภอดามย้ายก็เรียบร้อยแล้ว มันต้องมีผลประโยชน์นะเกษตรกรต้องมอบตรงนี้ให้ไปเลยแล้วก็คุณปลูกคุณดูแลคุณเก็บผลประโยชน์ไปเลยนะครับก็เป็นขอบหมุนเวียนไปอย่างนี้ผมว่าถ้าไปปล่อยให้พนักงานเนี่ยนายอำเภออยู่นายอำเภอเข้มแข็งนายอำเภอใหม่มาไม่เอาก็เจ๊งนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่มีผลประโยชน์อ่ะทุกคนก็ต้องมีค่าของชีพเนาะก่อนเนาะ
ใช่
ถ้าเขาปลูกเขาก็ต้องได้ผลประโยชน์ถูกก็แต่ใครมาดูเขาก็ขางเนาะ
ค่ะ
ใครมาเก็บเขาก็เอาสตางค์ถูกก็
ต้อง
ที่เองมันจะอยู่ได้นะเนาะเจ้าบ้านมาปลูกแล้วมาเรียนรู้ว่าไข่เก็บผมมันต้องแบ่งอ้วนแต่ต้นเลยตอนนี้ปลูก ฟ้าทลายโจรนี่เนาะ ปีกุ้งอยู่ก็จะไปแล้วก็ ไปกุ้งเอากามาเฮ้อเนาะมาช่วยเอาปุ๋ยมาเฮ้อเขาดูแลครับผลประโยชน์ก็เป็นของเขาไปเลยถูกก็ครับเจ๊เอ็มจะอยู่ได้นะเนาะแต่ถ้าไปคือเป็นศูนย์เรียนรู้อะผมไปดูมา
ใช่
ไปถึงตลอดเพราะว่ามันมีเจ้าภาพที่แท้จริงก็คือตัวเขานี่แหละเขาต้องได้สตางค์เนาะเขาออกแรงก็ดูเขาดูแลเขาจาถูกกันเนาะ
ใช่ อืม
นะครับ ไอ้เรื่องไอ้ตัวเนี้ยผมว่าต้องของงบปี67เงินเหลือจ่ายไปเลย นะท่านเขตต้องทำให้จบเลยทำแบบ เป็นโครงการอนุรักษ์น้ำและดินเลยนะครับ
อนุรักษ์ดีแม่น้ำ
ดินและน้ำนะครับ
เดี๋ยวจะชื่อกรมที่ดินพัฒนา
คืองี้ไอ้บีน่ะเขาเป็นสถาปนิกนะโดยหลักอะเขาแค่ออกแบบแค่เป็นรูปความสวยงามแต่ว่าทางเนี้ย
ได้
ต้องมาออกแบบเรื่อง น้ำเรื่องระบบทั้งหมดนะบีนะ
ได้
ตัวมีไอ้แบบละเอียดอย่าง detail design ถูกตัด
มีมาแล้วครับมีครับ
กูแล้วถูกก็
เริ่มเครื่องจักรเข้าวันไหนครับ
เอามาดูด้วยกัน
นะ
เครื่องจักรของโซนนี้จะเข้าวันที่ 13แต่โซนเดี๋ยวกำลัง
ไอ้แปลงหัวนี่ก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ
ทำมันจบของงบกลางปีนี้ปีนี้ไปเลยนี่รวมนี่ตัวแฮมเนี่ยแปลงนี่
นี่นะ นี่นะ นี่
แล้วก็ด้วยรอบหนองทำทีเดียวไปเลยเขตนะ ของงบกลางก็ขอจบทีเดียวไปเลยของพอดอครับมันจะพอขอ นะท่านพี่อ่างเนาะเอา
ได้อยู่แล้ว
ทำให้ปีนี้ครับแต่ว่าทางนี้ต้องเร่งทำแบบให้จบไง
ขอตรงเขตห้ามล่าด้วยไหมครับรูปเช็คอิน
ทั้งหมดอ่ะก็
เราเช็คอินด้วยเลย
ทำจบทั้งหมดเฉพาะเรื่องของพัฒนาที่ดินนะครับนะ
เพราะโครงการอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เอา เดือนหนึ่งเดือนจบไหมแบบแปลนพร้อมของงบท่านพอ
จบจบจบ
จบนะท่านพี่อ่างเขาจบนะได้นะตบมือมาหน่อยหมู่เฮา
อันนี้คนเมืองเนี่ยก็คนเมือง คนเมืองน่านนะคะ เดี๋ยวให้ผอ.อเนกพูดหน่อยนะคะเรื่องของแบบเรื่องอะไรต่ออะไร นะคะแล้วก็
พี่อ่างผมอยากไอ้ตรงรอบเนี่ยที่ถนนในรอบเนี่ยพี่อ่างช่วยแน่อย่าปลูกอะไรที่5 เมตร 10 เมตรอยากให้เป็นสัญลักษณ์เข้ามาให้มันดูแบบเป็นต้นไม้เป็นอะไรเงี้ยก็มาปลูกให้ไม่ได้เป็นทีเดียวไปถูกไหม
เป็นหญ้าเล็กค่ะเป็นหญ้าทุ่งหญ้าสาธารณะ เอาผอ.อเนกพูดเรื่องแบบก่อน
ครับ
ตั้งนี่กับพอแล้วครับตั้งนอก
เรียนท่านที่ปรึกษาครับ แล้วก็
ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวไฟมัน
ท่านรองปลัดนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ
เหมือนนาชาวบ้านจะ
ผมอเนกดีพงกุลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานที่ดินเขต7นะครับ
พี่ไปอยู่ตั้งหน้าข้างหน้าเอามา